งานแล้วไปทำไม่อยากโดนปล้นไม่ไปที่อื่นไปที่ก่อนทำพี่อะไรวะ
เงี้ย
ไอ้เหี้ยก็งงกับแม่งที่หาย
มึงโกรธอะไรวะโจ๊กไอ้เหี้ย
งงหรือเปล่า อ้าวไม่ผมสงสัยอยากทำงานได้ตังค์ไม่ไปทำที่อื่นอ่ะ แม่งข่าวว่อนทวิตเตอร์ทั้ง24 ชั่วโมงมีโจรที่เกาะไม่อยากโดนปล้นไปทำเหี้ยอะไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าไม่ใช่ MC เนี่ยหน้าซื่อบื้อแบบเนี้ยผมถามจริงมันจะตามกลับมาเอาเรื่องไหม ดิ้นเลย
เจตนาของเองเลยนะในความคิดเองก็คือว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเปลี่ยนว่าจากแก๊งมึงเป็นแก๊งกูเนี่ยมันจะมาหาเรื่องพวกกูที่โรงพยาบาลไหมอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ไม่จำเป็นต้องแก๊งพี่ไม่จำเป็นต้องแก๊งพี่แก๊งอื่นก็ได้แก๊ง NTR Over BC อะไรก็ได้
โอเวอร์บีซีอ่ะ แก๊งใหญ่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมว่าเออเขาจะตามมาเอาเรื่องไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือมัน จะตามมาเอาเรื่องไหมแค่นั้นเองอ่ะ
มีลูกชายก็อร่อยเฮีย72สัตว์ ตีหมดยัง
เงินแดงไม่พอสี่อันพี่
สี่อันใช่ไหมสี่ครับเรียกอะไร
230
ว่าไงครับใจผมแดง
วันนี้ทำอะไรโจ๊ก
ดีครับวันนี้พอดีมารับตองน่ะ
กูไปคุยกับเวนดี้มา
กับมิ เดี๋ยวเวนดี้มา
เมื่อกี้เออมันโดนไอ้จอนปล้นเงินไป450,000วันเนี้ย
400,000หน้าเลยเหรอ
เออมันทำของมั้งแล้วจอนไปนี่พอดีที่เลเบล
ไม่เดี๋ยว จะไปปล้นที่ไหนปล้นที่ก่อนนะ
เนี่ย
แล้วมันพกเงินมาทำอะไรตั้ง400,000น่ะ
ทำของมั้งน่าจะทำของอ่ะจังหวะแบบไปกดเงินแล้วกำลังจะวิ่งใช่ปะ
แน่ตีเกาะเปล่า
แล้ว ไม่แล้วเรื่องเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องเป็นไงเรื่องเป็นไง
ไม่ก็คือมันน่าจะไอเรื่องที่ไอจอนไปปล้นอ่ะไม่ค่อยรู้แต่ว่าน่าจะ แบบมันน่าจะไปกดเงินมาทำของแล้วกำลังจังหวะวิ่งเข้าเลเบลมั้งโดนไอจอนน่าจะโดนไอจอนแหละ แล้วว่า
400,000น่ะ
เออที่เลเบลนี้ไอจอนก็เลยขับจะไปเก็บเงินใช่ปะ
ผมหัวเราะสายได้ไหม
อะไรนะ
ผมขอหัวเราะใส่หน้ามันได้ไหมอ่ะ
<laughs> ไม่พอเสร็จปุ๊บใช่ปะ มันก็ขับรถตามมาไอ้ทองหยิบอ่ะขับรถตามไอ้จอนมาไล่ยิงไอ้จอนที่
โอ้โหโอ้โหได้ยินชื่อทองหยิบผมขึ้นเลยครับ
นอก หน้าเลเวล ทีเนี้ยไอ้จอนก็เลยถามว่ามึงจะเอากับกูนอกเลเวลใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
แล้วมันว่าไงอ่ะ
ทีเนี้ยพี่ ไม่ก็ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้แต่ทีเนี้ยพี่ก็ได้แค่ได้ข่าวมาพี่ก็เลยไปคุยกับพวกมัน ก็เลยไปถามพวกมันใช่ปะ มันก็แบบว่าอธิบายในมุมมองมันอะแบบมันลุมพูดใส่กูอะสิบกว่าคนอะแบบว่ามันรู้สึกแย่
ลุงพูดว่าไงอ่ะ
แบบรู้ว่ารู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่า
รู้สึกแย่ว่า
รู้สึกแย่ว่าแบบโดนปล้นอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพอเสร็จปุ๊บพี่ก็เลยถามว่าเอ้าก็เมื่อวานได้ข่าวว่ามันมีเรื่องมาไม่ใช่หรอ
อ่า
มันก็บอกว่า ก็ไม่ได้อยากมีเรื่องหรอกพี่ผมแค่อยากได้ของคืนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้อยากมีเรื่องตามมาแทงถึงที่โรงพยาบาลบอกไม่อยากมีเรื่อง ไอ้สัตว์ แม่งอยู่ไหนว่าขอพูดใส่หน้าหน่อยว่านี่เมื่อวานผมติดใจมาอยู่สองคำพูด
เนี่ยเนี่ย
มันบอกว่า
อ่ะ มันบอกไม่เดี๋ยวก่อนมันบอกว่าโจ๊กอ่ะทำเสียงแข็งใส่มันแค่ไปคุยดีๆมันบอกงี้
เอ้าคุยดีๆแล้วแทงก่อนทำเหี้ยอะไรอ่ะ เอ้ยเหี้ยนี่แปลกคนอยากคุยดีได้แทงหาทำส้นตีนเลย
นั่นแหละเสร็จปุ๊บมันก็บอกว่าเนี่ยเขาอะพูดว่าไปที่เกาะก็ปล้นสนุกสนุกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็พูดว่าเขาว่าไม่ได้สนุกด้วยเขาคนทำงานอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ แม่กระดูก ทำงานแล้วไปทำไม่อยากโดนปล้นไม่ไปที่อื่นไปที่ก่อนทำเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยงงกับแม่งที่หาย
ใช่คนนี้
มึงโกรธ
งงก็ปะ
เปล่า
มึงโกรธอะไรวะโจ๊กไอ้เหี้ย
อ้าวไม่ผมสงสัยอยากทำงานได้ตังค์ไม่ไปทำที่อื่นอ่ะ แม่งข่าวว่อนทวิตเตอร์ทั้ง24 ชั่วโมงมีโจรที่เกาะไม่อยากโดนปล้นไปทำเหี้ยอะไร งงกับแม่งจริงฮัลโหลว่าไง ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ยโจ๊กเลยจัดเลยไอ้ฉัน
ครับ
<laughs>
ได้ยินครับว่าไงน้องตาม
อีกไม่นานผมว่าไอ้โจน่าจะพุ่งใส่แล้วนะพี่
กู
เดี๋ยวอย่างเงี้ย
ว่าน่าจะเป็นไปได้เลยรู้สึกละ ว่าเอาแน่เลยว่ะ เดี๋ยวรอรับขับชีก่อน
โอเคครับเดี๋ยวส่ง GPS ไว้นะเดี๋ยวไปหา ฮัลโหลพี่บิลลี่แป๊บหนึ่งพี่บิลลี่แป๊บหนึ่งไอ้เหี้ยอารมณ์ค้าง
ได้แล้ว
พี่ชายครับขายนะขายเลยนะ
เพชรครับเพชร
กี่เม็ดครับกี่เม็ด
67 เมตรครับ
ผมเลขกระเป๋า33ครับ
พี่โจ้หรือเปล่า
ใช่
โอเคครับมาขายทองครับ
กระเป๋าอะไรนะ
33ครับ33พี่บิลลี่รอผมก่อนอย่าเพิ่งไปไหน
กระเป๋า173ครับ
67คูณ 500 30,000ตู้เอทีเอ็มแถวนี้คือตรงไหนอ่ะ
33,500
670 82
ปั๊มเมืองปั๊มเมือง
ปั๊มเหมือง
กระดาษเมืองอะ
คือ เดี๋ยวผมขอคุยด้วยนะเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเอา
แป๊บนึงโจ๊กเอไปจัดการเขาก่อนได้เดี๋ยวพี่คุยเรื่องรถแป๊บนึง
อีกทีได้ไหมเจ อกันใน เมืองก็ได้ งั้นเดี๋ยวไปพบกัน
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ขาย GTB 2ใช่ไหม
ครับ
เราอยากขายเท่าไหร่
ผมไม่ค่อยรู้ราคากลางอะดิพี่ผมเลยไม่กล้าตั้งราคา
เอาอย่างงี้เอาตัวเราอะตัวเราอยากได้เงินเท่าไหร่เอางี้ดีกว่าเอาตัวเราก่อน
26ได้ไหมพี่
โอ้26เลยเหรอ26เลยเหรอครับเอาจริงเอาเงินไปทำอะไร
ไม่ค่อยมีใครขับอ่ะ
จะเอาเงินไปทำอะไร
เอาไปซื้อแท็ก
เอาไปซื้อแท็ก พี่มีแท็ก แลกไหมแต่งเต็มจูนแล้ว
ถ้าเราแลกกันพี่
แลกได้แต่พี่ขอบวกเงินสัก200,000ได้ไหมเพราะแท็กมันแพงกว่านะ
200,000
ใช่ แท็กพี่แต่งเต็มสู่หลงไหลพี่ว่าเองน่าชอบ
เดี๋ยวผมขอปรึกษาเพื่อนแป๊บนึงครับ ครับพี่
เองชื่ออะไร
อายุครับ ที่ว่า
พายุพายุแก๊งไหนครับ
ที่ว่าเพิ่งขายพี่ ไงครับ
ไม่มีแก๊งเหรอ อืม อื
ตอนนี้ผมไม่มีเงินติดตัวด้วยแหละประเด็นน่ะเลยต้อง
อ๋อไม่มีเงินด้วย
ถามเพื่อนด้วย
อืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะสักครู่หนึ่งแล้วมีของไหมล่ะมีของไหมที่มันแทนเงินได้มีไหม แร่เหล็กอะไรพวกเนี้ย
พี่อยากได้อะไรอ่ะพี่
พี่อยากพี่ถามว่าพี่อยากได้เยอะครับเอาจริงๆอะพี่เอาได้หมดเองเราเสนอมาได้ไหมล่ะ คือตัวพี่อะชอบขับ GTB 2แต่มันไม่มีขายแล้วไงก็เลยเออ ซื้อแท็กมาใช้แต่พอซื้อแท็กมาใช้มันก็ไม่ชอบไงก็เลยประกาศหา GTB 2
เนี่ยผมพูดตรงๆนะเนี่ยผมซื้อทีวีสองมาเพราะพี่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เหรอ
พี่ขับอยากซื้อป่ะ
เออพี่ชอบไงแล้วเดี๋ยวพี่ได้สูตรใหม่มาพี่ก็เลยอยากได้ GTB 2แล้วบอกว่าเองอยากได้แท็กพอดีเออพี่ว่าเอองั้นเราแลกกันก็ได้แต่ว่าแท็กอะมันแพงกว่าพี่เลยขอบวกอะไรนิดนึงได้ไหมอะไรเงี้ย
เออ เปิดได้ไหมพี่
copper ได้ครับเท่าไหร่เอ่ย มีเท่าไหร่เรามีเท่าไหร่
แต่เออผมมีเซดอะแต่ผมยังไม่ได้หล่อมาพี่หล่อได้ไหมอะ
ได้ครับเราได้ครับไม่มีปัญหาทั้งนั้นคือเราจะแลกรถกันก่อนถูกไหมรถเองแต่งเต็มไหมไม่ยอมแมวนะ
อ่ะเช็คได้ครับผมขาดหนึ่งอันครับเป็นซับเซนเซอร์ครับ24,000
เช็คเลย ขา ขาด ขาดก็คือโหลดถูกปะ
ซับเซนเซอร์มันโลนแล้วพี่
ใช่ปะโหลดปะสเปนเซอร์อะสเปนเซอร์คือโหลดปะ
ไม่รู้อะ 24,000อะ จะแต่งแล้วอะแต่มัน
แต่ที่มันมีเลเวลเดียวถูกไหม
ครับไม่แน่ใจอะพี่แต่มัน24,000นะ สูงสุดแล้วคือ24,000
24,000 เอางี้เองมาเจอพี่แดงเขียวได้ไหมท่านเดี๋ยวพี่ขอเช็คหน่อยได้ไหมครับ
ผมจะแต่งแล้วไง ได้ครับได้
โอเคครับได้ได้ได้
ก่อนแล้วกันรอตรงนี้
เอาไงโจ๊ก
เดี๋ยวค่อยไปกดเดี๋ยวค่อยไปกดของคุยพี่ชายต่อก่อน
เอ้ย
นายนั่นว่าไงเมื่อกี้ถึงไหนเมื่อกี้ถึงไหน
ไม่มันก็บอกมันรู้สึกแย่แบบว่าเขาลุมพูดใส่กูนะเขาลุมพูดกูใส่กูแบบสี่ห้าคนน่ะนึกออกว่ากูรู้สึกผิดเลยอะ ทั้งๆที่กูไม่ได้เป็นคนทำอะมึงนึกออกว่า
ลุงพูดว่าไง ลุงพูดว่าไงอ่ะ
เออ เงาแบบว่าเขาอะว่าเขาบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าพวกเองอะ เขาไม่ได้พูดว่าพวกเองหรอกเขาบอกว่าเนี่ยเขาอะพูดว่าเขาไปปล้นอะอยากสนุกสนุกใช่ไหมแล้วก็น่าจะจบที่เกาะแต่คือเราอะไปฟาร์มพี่เขาพูดอย่างนี้เขาพูดอย่างนี้ว่าเราไปฟาร์มพี่เราไม่ได้สนุกกับเขาไงเขาอยากให้เขาเข้าใจเราด้วยอะไรเงี้ยและอย่างไปตอนที่ไปคุยอะก็แค่อยากได้ของคืนไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เรื่องของกูไอ้โจ๊ก
แล้วทำไม แล้วไปพี่ไม่ตอบใส่หน้ามันอ่ะ อ๋อต่อ
เออพอเสร็จปุ๊บ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ไอ้นี่ มันก็แบบพูดแบบ ไอ้ทองหยิบมันก็ fail fail นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
แต่พี่ว่านะที่ไอ้จอนมันพูดแบบนั้นก็น่าจะเป็นเพราะว่าเรื่องที่เองเล่าให้ฟังเมื่อคืนด้วยแหละ
ไม่พี่คือเข้าใจหรือเปล่าผมถามจริงๆคือถ้าสมมติไม่ใช่ MC อ่ะมันจะกลับมาแทงที่โรงพยาบาลไหมพูดตรงนี้เอางี้พวกพี่ไปที่เกาะเคยโดนกลับมาดักที่โรงพยาบาลไหมอ่ะ
ถ้าใส่ชุดไปถ้าเกิดใส่ชุดไปอ่ะไม่เคย
สักครั้งมีไหม สักครั้งไม่เคยมีสักครั้งไหม
ไม่เคยครับไม่เคย
เออไอ้เหี้ยแม่งเห็นเป็น MC ไงไอ้สัตว์ห้าวจัดเลยแม่งตีผมหมวกกระเด็นเลยเมื่อวานอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
แต่ข้าไม่โดนนะ
ผมขอห้าพอพี่
ไม่โดนดิผมเห็นพี่อยู่ปลายรูปเลยรอวิ่งเลยอ่ะ เอามาคว้างอาวุธอ่ะ
ตั้งหลากเลย
คือเขาบอกกับผมว่าเขาแบบคือจงใจอ่ะคือมันจงใจอ่ะคือมันไม่ได้สนใจจะมาคุยดีๆพี่บิลลี่เข้าใจหรือเปล่า
อ่า
คืออย่างเราจบที่เกาะตรงนู้นใช่ไหมเราก็ไม่ได้ของกลับมาแถมโดนปล้นหมดตัวอีกต่างหากถูกไหม
อืม
โดนหนังเสือไป7 อันมั้ง มันก็ทำมาเป็นแบบคุยมาคุยที่เรนดำจะขอคืนแต่ก่อนที่จะคุยเนี่ยมันเป็นแทงพี่อะตอมที่โรงพยาบาลนะ
อ๋อคือแทงไปแล้ว
คือมันแทงก่อนค่อยคุย แทงเสร็จปุ๊บผมก็เลยแบบถ้าผมไม่คุยนะผู้พี่ MC เขายอมแน่เลยและงี้คือเขาไปเล่นแล้วสมมติเขาบอก เป็น MC อย่ามายุ่งกับแก๊งแล้วสมมติกูไปที่นู่นแม่งมีแต่แก๊งใครจะกล้าทำเหี้ยอะไรอ่ะ ไอ้ตัดนี้ก็มีแต่ปลาใหญ่อยู่ที่นู่นน่ะดิคนที่
อ่าเข้าใจ
เล่นก็ไม่ได้ถูกหรือเปล่า
อ่าก็ใช่ก็ใช่ก็ใช่
ไอ้เหี้ยมาถึงเปิดแล้วแม่งบอกผมว่า ทำอะไรนะต้องนึกถึงผลที่ตามมานะนี่เหี้ยผมชอบที่หมาย แล้วเป็นไงไอ้เงิน450,000มันพี่คืนมันไปไหมมันตามมาคืนไหม
ไม่คืน ไม่คืน
แล้วมันบอกว่าไง
ก็ไม่ได้พูดอะไรเขาก็ไม่อะไร
โอ้โหก็ไม่อะไรตีหนังเขี้ยวเสือคุณต้นตีแล้วไม่รู้7 อันไอ้เหี้ยจะไปจะตายแทงพวกกูท้องเป็นรูหมด นี่โดนเท่าไหร่นะ450,000 450,000พี่บิลลี่450,000ผมถามจริงเถอะ ถ้าสมมติเป็นพวก MC หน้าคาตีกันหมดแล้วผมบอกให้จริง
ถูก
แม่งกดขี่กันชัดๆแบบเนี้ย
ก็เข้าใจมันก็เข้าใจทั้งสองมุมมองแหละ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เรื่องของกูไอ้โจ๊กอันเนี้ยนึกออกไหม
อะไร ไม่ก็ผมมีเหตุผลของผมถูกไหม
ก็เข้าใจเออ
แล้วแม่งพูดอีกเดี๋ยวจบเฟสเจอกันแต่มันอารมณ์ร้อนมั้งผมกวนส้นตีนมันไปก่อนมันก็เลยซัดหน้าผมก็ถ่ายรูปส่งหน้าซะเรียบร้อย
คือพูดอย่างนี้ด้วยเหรอ อ๋อ
ตอนนี้รอหน้าเข้ามาผมส่งไปแล้วเยี่ยแม่งหนักๆมันเสือกระงับอารมณ์ตัวเองไม่ได้ไง
ส่งน้าด้วยเหรอ
คือผมไปที่ผมจะเล่าความหาให้ฟังคือผมขับรถ120 โลกันไปเว้ย 5-6 คนไปถึงปุ๊บ ชนมอเตอร์ไซค์ไม่โดนสักคันแม่งเอาปืนล่าสัตว์ลุมยิงยางแตก 4-5 ล้อ
อ่ะ
ขับกลายเป็นว่าผมขับหนีกันซุนชิบหาย
อืม
แล้วมันก็ตามมาปล้นก็หมดตัวทุกคนอ่ะพกเงินพกสเต็กโทรศัพท์ไปสรุปไปแค่เขาปล้น
อ่า
ไม่ได้เฮียอะไรกลับมาเลย ไอ้เฮียแล้วมันจะตามมากูทำไม
แล้วก็โดนตามมาเอาเรื่องอีก
แล้วก็ตามมาเอาเรื่องอีก
แล้ว
อืม
งงกับมันที่หมาย
ปล้น1,500ค่าพาว170,000
ไอ้เหี้ยแม่งปวดหัวแล้วคื
รถหายหมดเลยอ่ะ
อตอนแรกก็ผมก็คุยกันว่าเราไปเล่นกันสนุกสนุกมีรอบหนึ่งปล้นมาแบบแคปมี8 อันเงิน 4,000 แล้วก็พวกของตกปลาผมก็ไม่เก็บของที่รถ ก็แบบสู้ๆกันไปแล้วก็โดนปล้นคืนกันหมด
อืม อืมอืมอืม
คือผมมีเหตุผลหมดอ่ะ คือมันบอกว่าไม่อยากโดนปล้นแล้วจะไปฟาร์มที่เกาะทำเหี้ยอะไรกูอยากจะพูดใส่หน้ามันอย่างนี้
ใช่พี่ก็พูดกับมันไปแบบนี้พี่ก็พูดกับมันไปแบบนี้
กูอยากจะพูดผมอยากจะพูดมันใส่ข้างหูเลยมึงไปฟาร์มที่เกาะทำเหี้ยอะไร ต้นตีนไม่ได้ฟังตอนประชุมว่าไง คือแต่คือด้วยความโลภไงพูดตรงความโลภเงินมันดีไงคือเงินมันดี
อ่ะก็ถูกไงมันดี
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าไม่ใช่ MC เนี่ยหน้าซื่อบื้อแบบเนี้ยผมถามจริงมันจะตามกลับมาเอาเรื่องไหม บ่นหัวกับแม่งเลย บอกอยากไปฟาร์มที่เกาะอยากได้ตังค์แต่เอาปืนยิงหัวกระบาลกูหัวทิ่มเลย
ก็คือเจตนาของเองอ่ะ เจตนาของเองเลยนะในความคิดเองก็คือว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเปลี่ยนว่าจากแก๊งมึงเป็นแก๊งกูเนี่ยมันจะมาหาเรื่องพวกกูที่โรงพยาบาลไหมอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ไม่จำเป็นต้องแก๊งพี่ไม่จำเป็นต้องแก๊งพี่แก๊งอื่นก็ได้แก๊ง NTR Over BC อะไรก็ได้
โอเวอร์บีซีอ่ะ แก๊งใหญ่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมว่าเออเขาจะตามมาเอาเรื่องไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือมัน จะตามมาเอาเรื่องไหมแค่นั้นเองอ่ะ
อื
แม่งไม่มีหรอก
ม อืมอืมอืม
นี่อยากจะเหยียบตีนแม่งชิบหาย
โอเคเข้าใจละ แล้วนาว่าไงบ้างอ่ะบอกนาไปนาว่าไงบ้าง
ยังไม่ตอบเลยแต่คือเจตนาคือมันชัดเจนคือมันอยากซื้อเรื่องเพราะว่าถ้าสมมติมันอยากขอของดีๆนะและที่สำคัญไปกว่านั้นคือ
อืม
คนที่พี่อะตอมกับคนที่ชื่อไอ้เหี้ยทองหยิบอ่ะเขารู้จักกันเขายังพูดเลยแบบเฮ้ยอะไรนะคือเราคุยกันได้นะอะไรแบบเนี้ย แล้วคุยกันได้แล้วแทงกับเหี้ยอะไรมั้ง
อ่า
แต่คือผมจงใจไม่
มันคือแทงก่อนเลยไม่คุย
คือผมจงใจอยู่แล้วผมรู้อยู่แล้ว ว่ามันซื้อเรื่องแน่นอนว่ามันจะมาเอาพวกผมที่แลนด์ดำแน่นอนจำได้ป่ะพี่โอที่ผมบอกว่าผมไม่อยากพูดให้มันรู้ดัน
อืม
โอเค
ผมพูดไปแบบนั้นบอกเดี๋ยวผมคุยให้ทุกคนอย่าเพิ่งทำอะไรแล้วผมก็คุยแล้วมันก็ร้อนแล้วมันก็ซัดนะ
จำได้ ถูก
ไอ้เหี้ยหนัง ผมถามจริงๆเขี้ยวเสือพี่บิลลี่ กี่อันนะ6 5 4 ถึง 7อันไม่รู้อ่ะ
ประมาณ2-3 พันได้
เสียเวลาจากเกาะขับมาที่เมืองมาแทงนู่นนี่นั่นประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งกว่าจะได้คุยแม่งยืนยิงสัตว์ประมาณ15 นาทีก็ได้คืนละ มันสมเหตุสมผลหรือเปล่า ไอ้เหี้ยคนมันอยากซื้อเรื่องผมบอกให้
คนไม่เอาเรื่องเหรอ
ไอ้เหี้ยโดน450,000ไม่เอาบ้างอ่ะ
วิลลี่สวัสดีครับ
ไม่เอา
เอ้ยโจ๊ก
กูจะพูดใส่หน้าแม่งกูถามจริงมึงโดนเนี่ย
เดี๋ยวดิพี่
ชุดขาวเนี่ย450,000มึงไม่เอาบ้างวะ มึงไม่บอกบ้างว่าไอ้เหี้ยไอ้พูดละขึ้นเลย
ปล้นได้ 1,500ค่า
ไอ้สัตว์
มึงร้อนอะไรวะเนี่ยโจ๊ก
พาวรถยังแพง
เอาผมมีเหตุผลผมนั่นเลยมีเหตุผล ผมตามกฎด้วย
เพราะอย่างพี่น่ะพี่ไปนะพี่ก็เดินใส่ชุดใส่ไม่ได้ใส่สูทอะใส่ชุดดูไว้อะใส่ชุดฮูดอะเดินไปงานรถคนปกติก็ไม่มีใครทำอะไรพี่นะ อย่างมากก็แบบมีคนเดินมาพี่ผมขอได้ไหมอะไรเงี้ยไม่ทำได้ไหมอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันแน่อยู่แล้ว มันคนละมันต่างกันพี่บิลลี่ ผมจะยืนสมน้ำหน้าแม่งด้วยวันนี้ไอ้เหี้ย มันน่ะห้าวเองอ่ะผมบอกให้ มันแบบ
อันนี้คือรอนะอันนี้คือรอนะอย่างเดียวเลยเหรอคือรอนะอย่างเดียวเลยเหรอ
มันอยากกดมันอยาก รอนะอย่างเดียวคือมันอยากกดขับเล็กไงคือมันอยากกดคนที่แบบกะโหลกกะโหลกอ่อนกับมันเนอะใช่ป่ะนอกจากเจ็บกะโหลกกันเนอะพี่อ๋องนะ
เฮ้ย
อยากเล่นอยากเล่น
เองพูดแบบนี้ก็ไม่ได้
ผมอยากเล่น
ค่าพาวรถก็จะหมดตัวอยู่ละ
เดี๋ยวพี่ไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปเคลียร์เรื่องรถก่อนไอ้โจ๊กเดี๋ยวคุยกันถ้าเกิดน้ำมาโทรตามด้วยเดี๋ยวไปฟัง
โอเคจัดไป โอเค
อาจารย์ไปร้านเอ้ยไปร้านเขียวอ่ะ
มีแล้วน่ะ <laughs>
แล้ว
เจอที่แลนด์พี่
รู้เรื่อง